ตอนนี้นะครับผมเราก็ได้มายืนอยู่ที่คอกม้าแล้วนะครับ ที่ทาง Oh dee Hostel แล้วก็สามประสบรีสอร์ทใช่ไหมฮะ
ครับผม
อ่าร่วมกันนะครับผมทำคอกม้าขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะได้เป็นกิจกรรมสันทนาการให้กับลูกค้า
ครับ
ที่มาพักที่อ่าสังขละบุรีแห่งนี้นะครับ
ใช่ครับ
พี่ครับไอ้คอกม้าที่เนี่ยครับผม
ครับ
มีเปิดสอนนะฮะ
ครับ
กี่กี่รอบครับพี่
จริงๆคอร์สเปิดสอนเนี่ยครับอ่าโทนัสครับ
ครับ
แล้วก็แต่ว่าจริงๆถ้ากิจกรรมเราจะทำกันจริงๆก็คือช่วงเช้าเลยหรือไม่ก็ช่วงบ่าย
อืม
ถ้าใครสนใจ
ก็ book ไว้
บุ๊กไว้เลยครับ
book ไว้ได้เลยนะครับผมแล้วกิจกรรมนี้นะครับพี่ส่วนใหญ่ใช้เวลากี่ชั่วโมงอะครับ
ถ้าเป็นคอร์สสอนนะครับใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงถึงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง
ครับ
ในการสอนเบื้องต้นนะครับเอ่อไม่จำเป็นจะต้องมีพื้นฐาน
อืม อ๋อ
เราก็จะเริ่มกันตั้งแต่แรกเลยแล้วก็ซ้อมให้กันขี่ให้ลองให้สัมผัสให้คนที่ใหม่ๆฮะได้มาลองดูเพราะว่าผมผมผมเชื่ออย่างยิ่งว่าคนที่ไม่เคยขี่ม้าเลยเนี่ยจะกลัว
ครับ ครับ แน่นอนแน่นอนแน่นอนและยิ่งม้าตัวสูงสูงด้วย
ครับ ครับจะกลัว
ครับผมกลัวแน่
แต่ทีนี้เนี่ยอ่า ทางทางเราเนี่ยฮะ พยายามจะสอนให้เป็นสากลที่สุดให้ปลอดภัยให้ safe ที่สุด
ครับ
ในเวลาที่ไม่นานมาก ครับแล้วก็แต่ว่า
อืม
ลูกค้าเราจะได้ ประสบการณ์ได้บทเรียน
ครับ
ที่รู้
ครับผม
ครับ
อ๋อแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเอ่อเป็นพวกมือเก๋า
ครับ
มือเก๋ามาที่ขี่เป็นแล้วเก่งแล้วก็จะมา
โอม
trail กันได้
มือเก่านี่ไม่ต้องคุยเลยครับมือเก่าจะถามอย่างเดียวครับ เมื่อกี้ ทานข้าวมาอิ่มหรือยัง
<laughs> รู้
คือจะมี trail ระยะสั้นกับระยะยาวนะครับ
ระยะสั้นประมาณกี่กิโลครับพี่
อ่าสี่ถึงห้ากิโลสั้นๆ soft ๆนะครับแต่ถ้า trail ระยะยาวก็ยี่สิบกิโล
ใช้
ประมาณยี่สิบกิโลเลย
ใช้เวลาประมาณ
ใช้เวลาประมาณอ่าสามชั่วโมง
สามชั่วโมง
ครับรวมการจับม้าแต่งตัวเรียบร้อยกว่าจะกลับมาแล้วก็เราก็จะมีบริการคือจะมีรถ
อืม
ตามไป จะ service เรื่องอ่าพวก
อ๋อ อาหาร
อ่าเครื่องดื่มเครื่องดื่มพวกของว่าง
น้ำดื่ม ยารักษายาบางชนิดที่ต้องใช้
ครับ ครับ ครับไม่ต้องห่วง
อ่าฮะเรามีหน่วยคือเป็นมีมี
ครับ
lifeguard อะเอาง่าย
ครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะต้องต้องให้พี่จัดมาคุยให้ฟังว่าเราจะมีอะไรให้ลูกค้ามั่งเนาะ
ๆอ่า เออแล้วเดี๋ยวเห็นเขาบอกว่าครูสอนที่นี่คือพี่จัส
ใช่ครับพี่จัดจัสตินครับ
จัสติน อ่าเดี๋ยวต้องต้องขอคุยกับพี่จัสตินหน่อยแล้วนะครับผม อ่าเดี๋ยวก็ขอชมหน้าครูผู้สอนหน่อยแล้วกันนะฮะเพราะว่าหล่อเหลาเอาการดูเหมือนกัน
ครับผม
ครับ
โอ้หล่อหล่อสุดในอำเภอแล้ว
อ่าพี่จัสพี่จัสโอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว นี่มาอย่างเท่เลยฮะ อ่าอันนี้คือพี่จัสนะครับผมที่เป็นครูสอนอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
ครับผม
ทางสามประสบเนี่ยครับพี่สามประสบรีสอร์ทเนี่ยเอ่อไม่ทราบว่า ตรงนี้มีม้าประจำการกี่ตัวครับ
เอ่อตอนนี้เรามีทั้งหมดเจ็ดตัวครับ
เจ็ดตัว แล้วสามารถออกขี่ได้ทุกตัว
อ่า ก็ถ้าถ้าเกิดตาม step จริงๆจริงๆผมจะมีม้า rotation ไว้สองตัว
อืมครับผม
ไว้เปลี่ยน rotation สองตัว แล้วก็จะจะออก step ได้จริงๆห้าตัว
อือฮึ
แต่ถ้าเกิดว่ากรุ๊ปใหญ่จริงเจ็ดคนผมก็ออกได้
อ๋อแสดงว่าคือสามารถรับมือได้หมด
เจ็ดแปดคนก็ออก ใช่ แต่ว่าเราจะไม่รับเกินเกินมากกว่านี้มากนัก เพราะว่า เอ่อถ้าถ้าเป็น trail เนี่ยเราจะดูแลไม่ทั่วถึง
อืมครับผม แล้วอย่างนี้ฮะคือว่าถ้าเกิดว่าคนที่เขาสนใจที่จะมาเรียนที่นี่เนี่ยที่เขามาพักแถวโอดีมั่งสามประสบมั่งเนี่ย
ครับ
แล้วอยากจะมาเรียนที่เนี่ยครับผมใช้เวลาอย่างน้อยนะฮะจากคนที่ไม่เป็นเลยเนี่ย ประมาณกี่ชั่วโมงพอขี่ได้ครับ
คุณเห็นน้องเสื้อเหลืองนี่ไหมฮะ
อ่าสมน้องเสื้อเหลืองเลยครับ
นี่เรียนสองชั่วโมง
อ๋อนี่สองชั่วโมงใช่ไหมฮะขี่ได้แล้ว
สองชั่วโมงชั่วโมงนี้ชั่วโมงที่สามเขาสามารถ rising shot ได้ canter ได้แล้ว
อืม อ๋อครับผม
นี่ผมพาออก trail เป็นเป็นไกด์เล็กๆ นิดๆหนึ่งพาให้ให้ให้เขาได้
ครับ
feel
อือฮึ
เนี่ยเวลาเดี๋ยวพอเขาซ้อมขี่ในในใน track เสร็จ เราจะปิด track ด้วยเออเราจะปิดทริปด้วยกันที่อ่าผมจะขี่ตัวนี้แล้วจูงน้องเขาออก trail
อ๋อครับผม
เพื่อให้ให้ได้ feel กับการขี่ canter feel กับการที่ ได้สัมผัสบรรยากาศจริงๆ
อือฮึ
ครับผม
อืม แล้วอย่างนี้ฮะคือว่าสมมุติว่าถ้าเกิดว่ามีกลุ่มใหญ่ๆมาเนี่ย การดูแลการจัดการนี่ของเราพร้อม
ก็
ในเรื่องของการ safety ต่างๆในเรื่องของอาหารการกินน้ำดื่ม
อ๋อมีครับมีพร้อมครับ
มีพร้อมให้เลยใช่ไหมครับ
อยู่อยู่ที่กลุ่มที่จะมาครับก็รบกวนติดต่อล่วงหน้านิดนึง
อ่า
ครับ
ถ้าสนใจนะครับจะมาขี่ม้าที่นี่นะครับผมติดต่อได้ที่เบอร์ด้านล่างนี้เลยนะฮะเดี๋ยวขออีกทีดีกว่าขอเบอร์ติดต่อแล้วกันเดี๋ยวผมจะได้ เผื่อบางคนก็ดูไม่ทันอะไรอย่างเงี้ยเอาฟังจากปากเลยฮะเสียงหล่อๆด้วย
ก็ถ้าสามประสบรีสอร์ทนะครับก็ศูนย์สามสี่ห้าเก้าห้าศูนย์ห้าศูนย์นะครับแล้วก็ที่เบอร์ติดต่อส่วนตัวผมนะครับศูนย์แปดหนึ่งสองเก้าแปดหนึ่งหนึ่งห้าสามครับ
ครับ อืมโอเค
แล้วก็อีกเบอร์หนึ่งอีกช่องทางหนึ่งที่ โอ ดี ครับ
อ่า
ศูนย์สามสี่ห้าเก้าห้าหกสองหกครับ
โอเคนะครับผมอย่าลืมนะฮะตามที่อยู่ด้านล่างเอ้ยตามเบอร์โทรด้านล่างนี้เลยนะครับใช่เดี๋ยววันนี้ได้ข่าวว่าจะมีการ trail
ครับ
ครับผมพาไปชมบรรยากาศเพื่อ
เล็กๆนะ
ใช่ครับเล็ก
อ่าเล็กๆอ่าได้
เดินทางออกไปสู่พงไพรใส่หมวกออกไปไว้กันแดด ควงปืนคู่ใจให้ใครๆได้เห็นกัน ตอนวัวออกไปสู่ทุ่งไกล ออกสู่ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่ เดินทางออกไปมุ่งหน้าไปหัวใจคาวบอย โลกเราหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงไปแม้ว่าชีวิต
นี่นะฮะเราก็ได้มาถึงจุดพักชมวิวจุดแรกใช่ไหมพี่
ครับผม
ด้านหลังนี่เป็นอะไรอะครับพี่
ตรงนี้คืออ่างเก็บน้ำเขื่อนเขาแหลมนะครับ ถ้าเราจะมองออกไปเนี่ยฮะ จะเห็นอ่างเก็บน้ำซึ่งเป็นท้ายเขื่อนครับ
อ๋อนี่นี่คือส่วนท้ายเขื่อน
ครับอ่าครับผมหน้าเขื่อนคือ อำเภอทองผาภูมิที่เราผ่านมาที่นั่งรถผ่านมานี่แหละ
อ๋อครับผม
ครับ
โอ้ต้องขอบอกว่าณตรงนี้บรรยากาศสวยสุดยอดจริงๆครับผมเพราะว่ามันอยู่บนบนเนินเขาถูกไหม
นี่ถามเก่งนิดนึง
ครับพี่
ขึ้นมานี่เป็นไงมั้งเมื่อกี้เนี่ย
มันมากเพราะทางมันขึ้นแบบอย่างนี้ตลอดฮะ
ครับ
มันมันมัน
ผมเห็นพัฒนาการนะครับน้องที่มา
เสื้อเหลือง
เสื้อเหลืองเออเขามีความสนุกสนานแล้วก็แบบเขาแบบ
อ่า ใช่
เต็มที่
ใช่พี่ใช่และผมว่าอย่างเงี้ยยิ่งถูกใจวัยเก๋า
ครับ อืม
พวกมือโปรมือเก๋าทั้งหลายที่ชอบ trail เนี่ยโอ้โหว่าพี่ตอบโจทย์ได้พอสมควรเลยดีมากๆเออ
ครับ จะมีแรงหรือเปล่าจะมีแรงหรือเปล่า เออ
ไหวกันหรือเปล่าฮะต้องถามว่าคุณไหวกันหรือเปล่า
ครับ
อ่าเดี๋ยวต่อไปเราไปเขาลูกนู้นใช่ไหมเอ่ยหรือมันไปไม่ถึง
อ๋อไม่ไม่ไม่นู่นเลยครับนู่นติ่งนู่นเลยติ่งนู่นติ่ง
ติ่งด้านนู้นเลยครับ
เออครับผม
อ๋อไปวันไหนครับพี่
วันนี้ครับ
วันนี้เลยนะฮะอ่าเดี๋ยวเรา
ครับผมแล้วเดี๋ยวเอาข้าวกล่องไปกินกัน
วันนี้เลย
อืม
อ่าโอเคครับพี่เดี๋ยวจัดไปนะครับผมเดี๋ยวให้ช่างเก็บภาพบรรยากาศโดยรอบแล้วนะครับผมมาเดี๋ยวมาชมกันต่อไปครับว่า ติ่งด้านโน้นจะสวยขนาดไหนครับเดี๋ยวชมกันครับไปพี่ไปเดี๋ยว
เดินทางออกไปสู่พงไพรใส่หมวกออกไปไว้กันแดดควงปืนคู่ใจให้ใครๆได้เห็นกัน ตอนวัวออกไปสู่ทุ่งไกลออกสู่ท้องฟ้าที่กว้างใหญ่เดินทางออกไปมุ่งหน้าไปหัวใจคาวบอย